ตามติดชีวิตเด็กหอที่ญี่ปุ่น อี พี นี้ผมหิวอาหารไทยมากๆ อยากกินเมนูแกงสุดๆ เลยตัดสินใจทำเมนูโปรดเมนูหนึ่งของผมนั่นก็คือมัสมั่นเนื้อจะเป็นยังไงไปดูกัน การทำเมนูแกงเราจำเป็นที่จะต้องมีตาชั่งเพื่อตวงอย่างแม่นยำ ต่อมาเราก็จะเตรียมวัตถุดิบที่ต้องใช้วันนี้ หนึ่ง มันสองลูก สอง น้ำปลา สาม น้ำตาล สี่ ขาดไม่ได้เลยเนื้อ ห้า หัวหอม หก อันนี้สุดเด็ดเลยนั่นก็คือกะทิชาวเกาะนั่นเองครับ โยกหัวทำไม แรกเริ่มเนี่ยเราตวงกะทิก่อนเลยนะครับ ในปริมาณ สี่ร้อย กรัมด้วยกัน โดยที่ค่อยๆบีบมัน เดี๋ยวมันก็จะพุ่งใส่หน้าครับ ต้องระวังด้วย ต่อมาผมจะหั่นมันให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ และนำไปใส่ในตู้ไมโครเวฟเพื่อให้มันสุกและนุ่มรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ระหว่างที่รอมันผมก็จะหั่นเนื้อให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ และยกนิ้วให้หนึ่งที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามันออกและเตรียมสู่ขั้นตอนต่อไปครับ และนี่คือหน้าตาของพริกแกงที่ผมจะใช้ในวันนี้หาซื้อง่ายๆได้ที่เกียวมุซูเปอร์ครับ ปริมาณที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ ห้าสิบ กรัมด้วยกัน แต่ว่าผมใส่ไปเยอะนิดหน่อย ก็เลยได้มาประมาณ หกสิบ กว่านิดๆ และสุดท้ายครับ น้ำ สามร้อยมิลลิลิตร และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ในวันนี้ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เริ่มจากวางกระทะที่มันเป็นแบบลึกๆกันนะ ใช่ และต่อมาเราก็ใส่กะทิไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แค่ครึ่งเดียวก่อน บึ้งเข้าให้ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งก็ค่อยๆคนมันไปทีละนิดทีละนิดทีละน้อย แล้วรอให้มันเดือดก่อนนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มทำขั้นตอนต่อไปได้ บอกก่อนเลยว่าขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยผมก็ดูอ้างอิงจากหลายๆแหล่ง อย่างเช่น YouTube บ้าง หรือว่าบนฉลากหน้าซองบ้าง ก็มีหมดผสมจนกลายเป็นคลิปนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยอาจจะแตกต่างและไม่ตรงเป๊ะสักเท่าไหร่ อันนี้ก็โปรดทราบไว้ด้วยนะครับ เมื่อกะทิเริ่มเดือดแล้ว ผมก็จะใส่เครื่องแกงเข้าไปและเริ่มคนมัน ค่อยๆคนมันไปทีละนิด จากคนกลายเป็นมนุษย์ และกลายเป็นประชากรโลกไม่เกี่ยว หลังจากที่เราคนจนเครื่องแกงละลายเป็นที่เรียบร้อย ผมก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะครับ ย้ำว่าให้หมดเลย ไม่เหลือแม้แต่นิดเดียว เพราะว่ากะทิที่นี่แพงครับ อ่ะ งัดมาให้หมด แค่นี้เราก็เอาครับ คนเข้าไป คนเข้าไปจนให้กะทิกับเครื่องแกงเนี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน และเราก็จะใส่เนื้อวัวที่เราเตรียมมา ปังเข้าให้ แล้วเราก็คลี่เนื้อมันออกมา อย่าให้มันติดกัน ให้มันอยู่ไปทั่วๆ และสุกได้ทั่วถึง หลังจากที่เราใส่เนื้อเสร็จแล้ว ผมก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ อันนี้จริงก็ใส่ทีเดียวไปเลยก็ได้นะ ใส่ไปเลยสิ ใส่ และเพิ่มปริมาณความร้อนเข้าไปนิดนึง แล้วก็นั่นแหละใส่น้ำดีมาก ต่อมาผมก็จะใส่มันที่เราเตรียมไว้ โอ้โห ใส่ทีนี้กระเด็นไปทั่วกระทะเลย ต้องระวังครับ ต่อมาผมก็จะใส่หัวหอมลงไป นั่นแน่ มีผักแล้วนะเนี่ย จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ คนมันเข้าไปเรื่อยๆครับ และก็รอ ตอนนี้ทั่วห้องของผมเนี่ยเริ่มได้กลิ่นแล้ว ก็เลยลองแบบซูดเต็มปอดซะหน่อย โอ้โห เป็นไง โคตรหอมเลย หลังจากที่เรารอไปสักพักแล้วเริ่มเดือด เราจะทำการปรุงมัน โดยการใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อน คนหน่อย มันไม่ลง เพียงเท่านี้วัตถุดิบทุกอย่างเราก็ได้ใส่ครบลงไปหมดแล้ว เหลือแค่รอให้มันแตกมัน ทำไมพูดมันเยอะจัง ทำการปิดฝาและเปิดฝา ดูครับ ตอนนี้เริ่มแตกมันแล้ว หลังจากนั้นรอไปอีกสักพักนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มแตกมันแล้ว ดูบริเวณขอบๆนี่สิครับ โอ้โห ความแตกมันเนี่ย มันช่างสวยงามเหลือเกินนะครับ แค่เห็นเนี่ยก็น่ากินสุดๆแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับแกงมัสมั่นเนื้อใส่มันเทศและหัวหอมของเรา แค่เห็นจากภายนอกเนี่ย โอ้โห ก็รู้เลยว่าต้องอร่อยแน่นอน โดยกินกับข้าวไทยเนี่ยยิ่งแมทเข้าไปใหญ่ มา ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มไปกินกันเลยนะครับ โดยที่นี่ราดข้าวไปก่อน ลองชิมหน่อย เป็นไง โอ้โห อร่อยดิ
Oh.
มันเข้มข้นไปหน่อยนะ ก็เลยไอนิดนึง แต่รสชาตินี่บอกได้เลยว่ามัสมั่นของจริงแน่นอน พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง มั่มเข้าให้ เป็นไง โอ้โห คือรสชาติมันแบบ มัสมั่นเนื้อแหละ อร่อย เข้มข้น กลมกล่อม ทุกคำที่กินเข้าไปเนี่ยทำให้ผมคิดถึงยายมากๆ เพราะว่ายายเนี่ยชอบทำแกงมัสมั่นเนื้อ และผมก็ชอบมากๆด้วย ก็ต้องค่อยๆเคี้ยวเข้าไปสัมผัสถึงรสชาติของแกงเนื้อมัสมั่นที่แท้จริง นี่เลยครับ รสชาติของความอร่อย ทุกคนล่ะชอบเมนูอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ